ฝนตกท่านผู้ชมเสียงอาจจะเบาหน่อยนึงวันนี้ผมก็จะมาทำ ผัดฉ่านะครับแต่ว่าผมจะใช้กระดูกปลานะครับเป็นกระดูกปลาน้ำดอกไม้นะครับน้ำดอกไม้หรือว่าปลาสาก ผมจะไม่ให้สุกนะท่านผู้ชมไม่ให้สุกนะเอาแค่ฉ่านะครับ เอาให้แค่พอตึงๆ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับวันนี้จะผัดก้างปลาให้เด็ก สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะผัดก้างปลาให้กิน เครื่องปรุงก็จะมีนี่ครับพริกกระเทียมเกลือนะครับพริกขี้หนูนะ กระเทียมจีน ซอสผัดก็จะมีซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยนะครับแล้วก็ ผงชูรสน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับ ก็น้ำปรุงรสฟ้าไทยนะครับน้ำใสสูตรน้ำใสนะครับแล้วก็จะมี กระชายซอย พริกไทยอ่อน ใบโหระพานะครับ แล้วก็นี่ เป็นก้างปลานะครับก้างปลาที่ฉ่าแล้วนะครับ ก้างปลา น้ำดอกไม้นะครับหรือว่าปลาสาก ส่วนเนื้อของมันเนี่ยผมได้พาไป ทำทอดมันแล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะเลย ก้างมันก็จะเอามาผัดนะครับผัดฉ่านะครับ เดี๋ยวไปลองดูกัน แต่อร่อยนะครับเพราะว่าปลามันสดอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันสดนะครับมันจะอร่อยครับ ผมการันตีเลยคลิปร้อยแต่อร่อยล้านนะครับ ไปเริ่มทำกันเลย ใส่น้ำมันพืชลงไปท่านผู้ชม น้ำพริกแกงใส่เลย ปลา ใส่เลย มะเขือท่านผู้ชมใส่เลยมะเขือ ซอสผัดท่านผู้ชมใส่ลงไปเลย ไม่ต้องรีรอ กระชายซอยใส่เลยกระชายซอย พริกไทยอ่อนใส่เลย ใบโหระพาท่านผู้ชมใส่เลย โอเคท่านผู้ชมเสร็จแล้ว ครับก้างปลา นี่ครับท่านผู้ชมเสร็จแล้วนะครับ ผัดฉ่ากระดูกปลา น้ำดอกไม้ นะครับ หรือปลาสาก เมนูนี้จะดูซีดๆนะครับเผ็ดนะครับพริกขี้หนูเป็น100 เม็ดเลย แล้วก็ มีพริกไทยอ่อนอีกนะครับ เยอะ มันจะเผ็ดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ คลิป100 วิว แต่รับประกันว่าอร่อยล้านวิว เป็นคลิป100นะครับ อร่อยล้านนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ชมคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่องวิศวะเข้าครัวบ้างนะครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ